วันนี้อากาศดีจริงๆว่าไหม
คุณด็อกเตอร์ ไม่คิดว่าคุณจะมาวันนี้ ว่าแต่วันนี้มีอะไรหรือเปล่า
ฉันก็แก่มากแล้วและฉันว่า ฉันคงอยู่ไม่ได้นานเท่าไหร่ ฉันเลยอยากจะฝากโปรเจกต์หนึ่งไว้กับทหารคนหนึ่งที่แข็งแกร่ง
แล้วใครและจะเป็นคนรับช่วงต่อกัน
เขาอยู่ตรงนั้นไง
นั่นหรอ ลูกศิษย์ผมเอง เขายืนอยู่นั่นมาสามชั่วโมงแล้ว
ไม่ใช่ หมายถึงนั่นต่างหาก
หมายความว่าไง หมอนั่นหรอ แค่แรงจะเปิดประตูยังทำไมได้เลยมั้งนั่น
เปล่าไม่ใช่แข็งแกร่งแบบนั้น แข็งแกร่งทางจิตใจ ผู้ที่พร้อมจะเสียสละเพื่อผู้อื่น โดยไม่สนว่าตนเองจะเป็นยังไง
ก็จริงของคุณ ยังไงซะถ้าปล่อยให้เขาอยู่ต่อก็คงไม่ดีสำหรับเขาหรอก
ผมว่าผมชักจะไม่แน่ใจแล้ว
อย่าเหลวไหลน่า ตอนนี้เธอมาไกลเกินที่จะพูดคำว่าถอยแล้ว
นี่นะหรอร่างกายที่แข็งแรง
สมบูรณ์แบบ ตอนนี้เธอมีพละกำลังที่แข็งแกร่งกว่าคนทั่วไปแล้ว สัญญากับฉันสิว่าเธอ จะใช้พลังที่ได้ช่วยเหลือผู้อื่นเสมอ
ครับด็อกเตอร์ ผมสัญญาว่าจะใช้พลังนี้เพื่อปกป้องผู้คนอย่างสุดความสามารถ
นั้นตามฉันมาสิ ชุดฮีโร่ประจำตัวของเธอในนามของ Spider Soldier
มันใส่สบายมากเลยครับ ว่าแต่ซ้อมต่อสู้ตอนไหนครับ
ซ้อมหรอ ไม่จำเป็นเลย พลังของเธอจะทำงานก็ต่อเมื่อจิตใจของเธอพร้อม
เดี๋ยวหมายความว่าอย่างไง
ถ้ายิ่งกล้าหาญ ยิ่งแข็งแรง ยิ่งเสียสละ ยิ่งทรงพลัง แต่กลับกัน ถ้าเกิดยิ่งคิดชั่วมากเท่าไหร่ ยิ่งอ่อนแอมากเท่านั้น เข้าใจที่ฉันสื่อใช่ไหม
รีบหนีไปเร็วเข้า มันก็ผ่านมาสามปีแล้วนะเนี่ย บ้านเมืองเราก็สงบสุขดีละ แต่ฉันจะไม่หยุดแค่ที่เมืองนี้หรอก บางทีอาจจะมีสถานที่ที่เกิดเหตุขึ้นทุกวัน แต่ก่อนที่ฉันจะไป มีบางอย่างที่ฉันต้องจัดการก่อน ขอบคุณด็อกเตอร์ที่ทำให้ผมช่วยผู้คนได้เยอะขนาดนี้ จนประเทศนี้สงบสุข แต่ผมต้องจากที่นี่ไปเพื่อไปช่วยผู้คนอีกมากมาย และผมขอบอกลาด็อกเตอร์ถึงแม้คุณจะไม่อยู่ดูวันนี้ก็ตาม ประเทศนี้สินะที่ว่ากันว่าเกิดเหตุเยอะที่สุด ถ้าดูจากคนงานที่ซ่อมตึกแรงนั้นก็น่าจะจริงแหละ นั่นอะไร
การขโมยนี่มันไม่งามเลยว่าไหม
แล้วแกคิดว่าแกเป็นใครมาสั่งฉันกัน
คือคนที่จะมาหยุดแกยังไงล่ะ
ไร้สาระสิ้นดี
หนีไปจนได้
เสียดายจริงๆว่า
ขอโทษที ผมรู้จักคุณ คุณคือสไปเดอร์โซเจอร์จากประเทศสไปเดอร์แลนด์นี้
นายคงเป็นฮีโร่ของเมืองเมืองนี้สินะ
ว่าแต่ลมอะไรพามานี่หรอ
คือฉันว่าจะมาประจำการอยู่ที่ประเทศนี้เพราะได้ข่าวว่าอาชญากรรมสูง
นั้นหรอ คุณมากับผมสิ มีที่หนึ่งที่สามารถใช้งานได้อยู่ ที่นี่เป็นบังเกอร์เก่าของรัฐบาล แต่สุดท้ายก็ถูกทิ้งร้างและก็ขายทิ้งไป ซึ่งผมซื้อมาในราคาที่ยังไม่สูงมาก ที่นี่ผุพังนิดหน่อย แต่ผมว่าเราสามารถบูรณะมันกลับขึ้นมาใหม่ได้
วันนี้ที่นี่เปลี่ยนไปเยอะเลยนะเนี่ย กำลังทำอะไรอยู่นะ
ผมอยากให้คุณมาดูนี่หน่อย อย่างที่เห็น จากที่ผ่านมาเกิดเหตุหลาย ๆ ที่พร้อมกันมากว่าสองที่ในครั้งเดียว คุณรู้ไหมหมายถึงอะไร เราควรที่จะต้องมีทีมแล้ว ผมกับคุณแค่สองคนไม่น่าเอาอยู่ เราจะต้องหาฮีโร่ฝีมือดีเข้าทีมของเรา จริงสิ
เรายังไม่ได้แนะนำตัวกันเลยนี่ ผมชื่อจอห์นสัน เป็นครูวิชาวิทยาศาสตร์ และอีกตัวตนฮีโร่คือโกลเด้นฮิวแมน
ส่วนฉันสไปเดอร์โซเจอร์ หรือเรเดน ยินดีที่ได้รู้จัก
คุณช่วยถอดชุดคุณได้ไหม ผมมีอะไรจะมอบให้คุณ
จะทำอะไรหรอ
นี่ครับ ถ้าต้องเป็นหัวหน้าทีมจะต้องแต่งตัวให้สมกับเป็นกัปตันหน่อย
เดี๋ยวหัวหน้าทีมอะไร
ต่อไปนี้คุณจะไม่ใช่แค่สไปเดอร์โซเจอร์อีกต่อไป คุณคือกัปตันสไปเดอร์แลนด์แห่งประเทศสไปเดอร์แลนด์
ไม่ใช่นายหรอที่ควรเป็นหัวหน้าทีม
ไม่หรอก ผมเพิ่งเป็นฮีโร่ได้ไม่กี่อาทิตย์นี้เอง แต่คุณผ่านมาตั้งสามปีเชียว คุณน่าจะมีประสบการณ์มาก่อนจริงไหม คิดว่าแบบนี้เป็นไง ผมว่าน่าจะมีคนสนใจอยู่นะว่าไหม
ก็น่าจะมีแล้วนะ กลับไปรอที่ฐานกันเถอะ น่าจะมีคนติดต่อมาเร็วๆนี้แหละ
ผมมีข่าวดี เราได้ผู้สมัครคนแรกแล้ว เตรียมตัวรอได้เลย ผมจะพาเขามาให้
เอาละคุณแมนทาสัน ประวัติของคุณไม่ค่อยมีอะไรมากเท่าไหร่ ไหนคุณลองบอกเหตุที่ผมจะให้คุณเข้าทีมหน่อย
เดี๋ยวก่อน นี่ไม่ใช่การออดิชั่นแสดงหนังหรอกหรอ
ว่าไงนะ
ผมนึกว่ารับสมัครนักแสดงหนักซะอีก
คุณเลวี่ ประวัติจับโจรมากกว่าสามครั้ง น่าสนใจมาก ไหนบอกเหตุผลที่ผมควรเลือกคุณหน่อย
ผมสามารถสร้างกระแสไฟฟ้าขึ้นมาจากส่วนต่างๆของร่างกาย แต่มันธรรมดาไป ผมเลยมีเจ้าสิ่งนี้ มันคือเครื่องมือที่จะเพิ่มประสิทธิภาพให้พลังผม ขอโทษที มันยังอยู่ในขั้นตอนพัฒนา
อันตราย แต่ผ่าน คุณเริ่มงานพรุ่งนี้ได้เลย เอาล่ะ บอกเหตุที่ผมจะให้คุณเข้าทีมหน่อย อะไรวะนั่น
ตะกี้ผมหูฝาดหรือคุณกำลังพูดคนเดียว
อากี้มีคนอยู่ตรงนั้นจริงๆนะ
กาแฟสักแก้วก่อนก็ดีนะ
พลังวิ่งจนสามารถทำให้ทางลุกไปด้วยไฟ น่าสนใจ บอกเหตุที่ผมจะให้คุณเข้าทีมหน่อย
เรื่องคืองี้ ผมเป็นนักวิ่งในกีฬากรีฑา ผมเริ่มฝึกซ้อมอย่างหนักทุกวันเพื่อที่จะวิ่งเร็วกว่าทุกคนในหมู่บ้าน ผมไม่รู้ว่าผมเริ่มวิ่งตั้งแต่วันไหน ผมวิ่งซ้อมวันแล้ววันเล่า จนผมไม่สามารถควบคุมความเร็วตนเองได้ นั่นแหละคือที่มาของพลังผม ให้ผมโชว์ให้ดูไหมล่ะ
ไม่ต้อง เดี๋ยวไฟไหม้ห้องหมด โอเคผ่าน เริ่มงานพรุ่งนี้ได้เลย
เขาเรียกประชุมอะไรกัน
อาจจะแค่เรื่องที่เราเข้าทำงานใหม่ละมั้ง
ว่าแต่เราเริ่มนานกี่โมงนะ
ก็ประมาณหกโมงเช้าแหละ แต่นี่มีประชุมเราเลยต้องมาไง
มากันครบแล้วใช่ไหม มีข่าวดีจะมาแจ้ง ตอนนี้ทีม InterCite ของเราได้ใบรับรองจากรัฐบาล ให้ใช้กำลังในการปกป้องเมืองได้เต็มที่ โดยที่รัฐจะช่วยจ่ายค่าเสียหายให้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และยังจะได้เงินเดือนอีกด้วย ถือว่านี่เป็นข่าวดีมากๆเลยนะเนี่ย ใครโทรมากันนะ
สวัสดีนี่ฉันเอง
กัปตันคุณอยู่ไหน
พอดีฉันเห็นฮีโร่หน้าใหม่มีความสามารถอยากเอามาเข้าทีม ฉันจะไม่อยู่สักพักนะเพราะเขาอยู่ที่สโนว์แลนด์
สโนแลนด์หรอ มันห่างจากนี้ไปหลายร้อยกิโลเลยนะ คุณจะไปได้ยังไง
ไม่ต้องห่วง ฉันมีแผนอยู่เสมอ ว่าแต่เจ้านี่มันขี่ยังไงนะ
เขาเสียสติไปแล้วแน่ๆ ว่าไงไคเซอร์
นายจอห์นสัน ช่วยมาที่แลบหน่อยสิฉันมีอะไรจะให้นายดูด้วย นายต้องไม่เชื่อแน่ๆว่าฉันคิดค้นอะไรได้ มันน่าจะเปลี่ยนแปลงวิทยาศาสตร์ไปอย่างสิ้นเชิงเลยแหละ
สงสัยต้องหาน้ำมันมาเติมละ เขาน่าจะอยู่แถวนี้ละมั้ง ลองหาตามหมู่บ้านนั่นดูละกัน เจอตัวละ สวัสดีพวก นายคงเป็น Mutant Soldier ใช่ไหม
ใช่แล้วฉันเอง ไม่อยากรู้ว่ามีคนรู้จักด้วยนะเนี่ย นายนี่แต่งตัวไม่เหมือนคนแถวนี้เลยนะ
ฉันคือกัปตันสไปเดอร์แลนด์แห่งประเทศสไปเดอร์แลนด์ ฉันกำลังมองหาฮีโร่มากความสามารถมาเข้าร่วมทีม และฉันว่านายน่าสนใจดีเลยมาชวน คิดว่ายังไง
เข้าร่วมทีมหรอ เอาสิ เอาตรงๆที่นี่มันไม่มีอะไรแล้ว ตั้งแต่เจ้ามนุษย์หิมะมหาโหดถูกกำจัดไป ที่นี่ก็ไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นเลย
อะไรรอสิ่งที่จะให้ดูนะ
ดูไอตัวต้นแบบนี้สิ เมื่อฉันเริ่มใช้งานมันจะเปลี่ยนอากาศโดยรอบของเจ้านี้ให้ร้อนและดูดของเหลวในอากาศเข้ามาจนทำให้มันกลายเป็นแมกมาได้เลย นายคิดว่ายังไง
มันสุดยอดมากเลยนะ แต่วิทยาศาสตร์ไม่ได้มีไว้เพื่อทำลายล้าง และสิ่งนั้นฉันมองว่ามันคือการทำลายมากกว่าปกป้อง
แต่แบบนี้มันเด็ดขาดกว่าศีลและธรรมไม่ใช่หรอ
นายยังไม่เข้าใจ นายกำลังหลงผิดมากเลยนะเนี่ย
จริงสิ เครื่องบินฉันมีแค่ที่นั่งเดียว ฉันจะมานายกลับไปยังไงดี
ฉันมีวิธีที่จะกลับไปอยู่นะ
นั่นรอกิก้าบอดนะ
คนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่ากีก้าบอททำแบบนี้ได้ เอาจริงฉันไม่อยากใส่ชุดนี้หรอกถ้าไม่จำเป็น
บ้านเก่าที่น่าคิดถึง สภาพไม่ค่อยต่างจากเดิมเท่าไหร่เลย ไม่ได้กลับมากี่ปีแล้วนะ จริงสิ เธอจะยังอยู่หรือเปล่านะ ไม่มีคนอยู่หรอ กันแล้วเชียว เราคงไม่ได้เจอกันอีกแล้วสินะ หลายปีเลยนะนี่ที่ไม่ได้กลับมา เหมือนว่าที่นี่จะสงบสุขกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยนะเนี่ย เงียบผิดปกติจริงๆ ไหนลองลงไปดูหน่อยละกัน ที่นี่มันเงียบผิดปกติ ปกติแถวนี้เป็นแหล่งอาชญากรไม่ใช่หรอ
แกคงเป็นพวกโจรแถวนี้สินะ
โจรหรอ เห็นใส่หน้ากากแบบนี้ว่าฉันเป็นโจรส่องกระจกหน่อยไหม หรือแค่ตัดสินคนจากภายนอกนะแม่คนเก่ง จะเอาแบบนี้ใช่ไหม
ฝีมือไม่ธรรมดาเลยนี่นา ถือว่าเก่งกว่าพวกโจรแถวนี้อยู่ แต่ตัวตนของแกคงต้องถูกเปิดเผยแล้ว เซน นั่นนายหรอ
เอมิลี่หรอ
พวก ฉันนึกว่าจะไม่ได้เจอนายอีกแล้ว ว่าแต่นายเป็นไงมาไงทำไมถึงได้กลับมาที่นี่ล่ะ
ก็เรื่องมันยาวเลยแหละ แต่เธอก็เปลี่ยนไปจนฉันจำไม่ได้เลยนะเนี่ย
งั้นหรอ ฉันว่าก็ไม่ขนาดนั้นนะ
เฮ้เอมิลี่ คือฉันมีเรื่องที่อยากจะบอกเธอนะ
อะไรหรอ
ก็ฉันว่า เราก็รู้จักกันตั้งแต่เด็กเลยนะ และฉันก็คิดถึงเวลาที่เราเล่นด้วยกันที่ในสนามบ้านเธอ ก็นะ คือฉัน แบบว่าเป็นไปได้ไหมที่เราจะ
นายแอบชอบฉันใช่ไหมล่ะ
เดี๋ยวเธอรู้ได้ไงว่าฉันจะบอกชอบเธอ
ก็ดูจากการพูดมันฟ้องหมดแล้ว ไม่เป็นห่วงฉันก็ชอบนายเหมือนกัน
ใครกันทำลายบรรยากาศเสียหมด
ทุกคนมารวมตัวที่กลางเมืองเร็ว เกิดเรื่องใหญ่ขึ้นแล้ว
นี่เมืองเราถูกเผางั้นหรอ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน แซกนายดูดไฟออกไปได้ไหม
ไฟเยอะขนาดนั้นคงเสร็จพรุ่งนี้เช้า
นั้นตอนนี้พวกนายไปช่วยผู้รอดชีวิตก่อน ฉันจะไปหาสาเหตุ
ไม่เห็นวี่แววผู้รอดชีวิตเลย อะไรวะเนี่ย แกเป็นตัวบ้าอะไรกันวะ
ไหนไหน ดูซินี่แกเป็นใครถึงกล้ามายืนอยู่หน้าฉันกัน
อร่อยเข้มข้นทุกบาทเบอร์ดี้โรบัสต้าในใจคุณ